สวัสดีครับผมนายนิฮุศณีย์นะครับตอนนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับวงจรนี้นะครับ ซึ่งวงจรนี้เป็นวงจรที่ควบคุมตำแหน่งของก้านสูบให้หยุดที่ตำแหน่งใดๆนะครับ โดยตัวส่งสัญญาณนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกเป็นวาล์ว3/2นะครับ แบบปุ่มกด ตัวที่2นะครับก็เป็นวาล์ว3/2แบบลูกเลื่อนนะครับ ตัวแรกที่จะทำงานนะครับ เมื่อเรากดปุ่มตัวนี้เนี่ย วาล์วจะทำการส่ง สัญญาณลมนะครับ เข้ามายัง วาล์ว5/2ซึ่งวาล์ว5/2เนี่ยเมื่อได้รับสัญญาณแล้วจะทำการจ่าย แรงดันลมนะครับ มายังกระบอกสูบทำให้กระบอกสูบเนี่ยเลื่อนออกมานะครับ เมื่อกระบอกสูบเลื่อนออกมามาโดนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำการส่งสัญญาณกลับเข้าไปในวาล์ว5/2ทำให้กระบอกสูบเนี่ยพยายามกลับเข้ามา หดอยู่ในรูปเดิมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากทางหัวของกระบอกสูบนะครับ มันมีวาล์วกันกลับอยู่ทำให้กระบอกสูบเนี่ย ลูกสูบเนี่ยมันกลับเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าก็ออกไปไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากมันมีแรงลมอยู่ทั้งสองฝั่งทำให้มันค้างอยู่ในตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานของมันครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะคงตำแหน่งของมันอยู่ เนื่องจากมีอากาศติดทั้งสองฝั่งเลยนะ ครับผม